Ruujak Ruujai อาทิตย์นี้พบกับสาว Working Woman เก่งและดี ติดตามชมให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่วงของรายการรู้จักRuujai ช่วงเวลาที่จะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับแขกคนสำคัญ ซึ่งมีความสามารถในหลากหลายสาขาอาชีพ และจะพาไปทำความรู้ใจแนวคิดคุณธรรมประจำใจในการดำรงชีวิตในประเทศญี่ปุ่นค่ะ สำหรับวันนี้เรามากันที่ออฟฟิศที่ทำงานแห่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าแขกคนสำคัญของเรานะคะเป็น working woman นะคะทำงานในบริษัทออฟฟิศซึ่งตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญพบกับพี่แอนค่ะ คุณปริศนา ตรัยรัตนานุสรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ให้มาบุกออฟฟิศ
อ๋อด้วยความยินดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แอนแนะนำตัวนิดนึงทำงานอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็น อยู่ฝ่ายการตลาดและก็ Customer Support นะคะ ที่บริษัทแห่งหนึ่ง เกี่ยวกับ การให้ข้อมูลข่าวสารทางด้านการเงินและการลงทุนค่ะ
อยู่มากเลย
<laughs>
เออ
ค่ะ
ก็ต้องเกริ่นให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึงนะคะว่าพี่แอนเนี่ยนะคะเป็น เด็กขยันเรียนตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทย
อืม
หรือว่า <laughs> แล้วก็ได้รับทุนนะคะ ทุนมองนะคะที่เรา Ruujak กันในทุนมองหรือว่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นใช่ไหมคะมาเรียนที่เคโอ
ค่ะ
แล้วก็พอจบปุ๊บก็ทำงานในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งพี่แอนเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษมาก แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นก็ควบคู่ได้ด้วย ไทยนี่เยี่ยมอยู่แล้ว
อืมไทยไทยนี่ถึงแค่ม.4 นะคะ
อ๋อแต่รู้สึกคล่องเลยนะคะก็คือได้หลายภาษา แล้วก็ทำงานตรงนี้ซึ่งวันนี้พี่แอนให้โอกาสเราได้มาทำความรู้จักรู้ใจโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวถามพี่แอนนิดนึงก่อนว่าพี่แอนมา ญี่ปุ่นกี่ปีแล้วคะ
มาตั้งแต่ปีพศ เดือนตุลาคม 1997 ภาษาไทยว่าอะไรนะ
1997
254142ประมาณนั้นปะคะ
412 10กว่าปี
ปีนี้น่าจะเข้าปีที่13 10 ค่ะ
13 พอมาปุ๊บก็มาเรียนเลยหรือเปล่าคะ
ก็ได้ทุนมองมาจริงๆไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะคะ
อ่า อุ้ยแต่คนสอบมองได้ต้องเก่งนะต้องมีเกรดนี่ใช่ไหมคะต้อง อะไร3.25
คือสมัยรุ่นพี่เนี่ยเขายังแค่ 2.5
อ่าฮะ
แล้วก็เอาแค่3ค่ะไม่ถึง 3.25 แล้วก็ถ้าเกิดเป็นภาษาญี่ปุ่นคนที่เกรดไม่ถึงแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ยสอบระดับ4ได้เนี่ยก็สามารถจะสมัครทุนได้
เอเอาได้มา
อืมจริงๆ
แล้วได้ไปเลือกที่ KO
KO นี่จริงๆไม่ได้เลือกค่ะ สงสัย อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเลือก KO ให้เพราะจริงๆเนี่ยเขาให้ทางมอนพอได้ทุนแล้วเนี่ยเขาให้เลือกว่าจะเอามหาลัยไหน
อ่า
ตอนนั้นเลือกฮอกไกโดมหาลัยฮอกไกโดเป็นอันดับแรก
อ่า อยากไปฮอกไกโด
ที่อยากไปฮอกไกโดมากประทับใจเพราะว่ามาญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยปี
อ่าฮะ
1992
อ่าฮะ
หลังจากจบ ABAC แล้วก็มาญี่ปุ่นประมาณ2เดือน
อืม อืม
ช่วงนั้นเนี่ยเขาให้ไปมาของ YMCA เป็นเขาเรียก International Camp Counselor Program
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ไปเขาถูกส่งไปฮอกไกโด2เดือนมันประทับใจมากแบบเป็นอะไรที่สวยโอ้โห
อยากไปแต่ไม่ได้ไปเพราะว่า ต้องบุญระดับพี่แอนต้อง KO
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันอา
พี่หลายๆคนจะทราบนะคะว่า KO จะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง
อือหือ
มากๆเลยของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มี
อืม
เรียกนายก
ค่ะ
รัฐมนตรีหลายท่านที่จบจาก KO
ค่ะใช่
โอเคไปเรียนนานไหมคะ
ก็ตอนแรกก็มาเรียนภาษา1ปีหลังจากนั้นก็เป็นresearcher
หนึ่งปี
KQC ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วก็เข้าปริญญาโท ทางด้าน
คณะอะไรนะคะ
คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์
อืม
แล้วก็พอจบมาปุ๊บยังไงคะ
พอจบมาแล้วก็ช่วงนั้นก็ได้งานที่บริษัทบลูมเบิร์ก
อ่า
บลูมเบิร์กนี่เป็นบริษัททางด้าน
ไม่ดังนะ
อืม <laughs> เจ้าของบริษัทเป็น
ทั่วโลก เป็นไป
mayor ของนิวยอร์กไมเคิลบลูมเบิร์ก
ฟังสำเนียงภาษาอังกฤษแล้ว <laughs>
<laughs>
เพราะว่าทำงานด้วยภาษาอังกฤษ
ทำงานด้วยภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ช่วงนั้น
แล้วพอ หมายถึงย้ายจากนั่นก็มาทำงานที่นี่
คะ พอย้ายจริงๆทำงานอยู่4ปีช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเริ่มเครียด
อ่า
เพราะว่างานทางด้าน finance เนี่ยการเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบต้องรวดเร็วทันใจ
อ่า
ทำงานจริงๆนะคะไม่มีการแบบว่ามานั่งคุยกันอย่างเงี้ยไม่มีหรอกค่ะ
อ่า
คือช่วงนั้นก็ทำงาน7โมงเช้าเพราะว่าต้องดูแลลูกค้าที่นิวยอร์ก
อ่า
คือเขายังทำงานอยู่ช่วงเย็น
ขึ้นเครื่องไปดูแล
ไม่ขึ้น <laughs> ก็คือจริงๆบริษัทที่เป็นเขาเรียกบริษัทmultinational company หรือนานาชาติเนี่ย
อ่า
เขามีเทคโนโลยีทางด้าน communication ที่เราไม่ต้องเดินทางไปค่ะสามารถใช้ เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยอินเทอร์เน็ตหรือพวกเกี่ยวกับ conference ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็สามารถที่จะคุยกับคนต่างชาติได้แล้ว คือไม่ต้องเดินทางไปเขาก็เห็นหน้าเราได้เห็นชื่อเราคุยกับเราได้อะค่ะอืม
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ช่วงนั้นก็ทำงานอยู่ประมาณ4ปี ก็นอกจากทำงานตรงนั้นแล้วบริษัทก็ส่งกลับไปทุก2เดือนจะต้องไป train ลูกค้าที่เมืองไทยเพราะบลูมเบิร์กก็มีบริษัทที่เมืองไทยเหมือนกัน
อื ม อืมมีทั่วทุกประเทศ
ค่ะช่วงนั้นก็ดีเพราะว่าหลวงพ่อที่วัดก็มีงานเยอะช่วงนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองได้กลับไปร่วมงานใหญ่ๆตลอดเวลา
อาศัยช่วงจังหวะนั้นไป <laughs> ไปทำบุญ
อาใช่ รู้สึกเออมีความสุขมากค่ะช่วงนั้น
โอเค แต่พอถึงจุดนั้นแล้วเราก็ได้มีโอกาสได้เปลี่ยนประสบการณ์ได้มาเปลี่ยนมาอยู่ที่ทำงานที่ใหม่ที่แห่งนี้
อืม อืม ค่ะ
อันนี้เป็นก็ทำเกี่ยวกับอะไรคะพี่อันทำงานยังไงเอ่ย
บริษัทเก่านี่จะทำงานเกี่ยวกับพวกที่บอกว่า Bloomberg นี่เป็นบริษัทอันดับหนึ่งทางด้าน information financial information service แต่บริษัทนี้เนี่ยคืออันนั้นเนี่ยจะทำทุก
อ่า
product ทุกตัวสินค้าเกี่ยวกับการเงินทั้งหมดในโลกนี้
อ่า
นะคะแต่บริษัทนี้นี่จะเน้นเฉพาะหุ้น คือการลงทุนทางด้านหุ้นของบริษัทญี่ปุ่น ก็คือว่าเราจะให้ข่าวสารไม่ใช่ข่าวสารค่ะให้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่
ข้อมูลอืม
list คือจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ที่ญี่ปุ่นทั้งหมดประมาณ 5,000 บริษัท
ค่ะ
คือลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก นักลงทุนต่างชาติหรือแม้แต่บริษัทญี่ปุ่นเอง
อ่า
ธนาคารญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมา
หมายถึงมีต่างชาติมีอะไรด้วยที่คุยกันด้วยภาษา
ก็ถ้าเป็นต่างชาติก็ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อ ดูแลกี่ประเทศคะลอนดอนลอสแอนเจลิสสามที่
ส่วนใหญ่ตอนนี้ <laughs> ลูกค้าส่วนใหญ่อะเพราะอย่าลืมว่าfinancial district คือเมืองหลักๆทางด้านการเงินการธนาคารเนี่ยจะมีก็คือนิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส ซานฟรานซิสโกนะคะแล้วก็จะมีอย่างเช่นที่ลอนดอนแล้วก็จะมีสิงคโปร์ฮ่องกง
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นเรารู้กันเองไม่ต้องเขียน
อันนี้ญี่ปุ่น จริงๆเราดูแลหลายประเทศแต่อันนี้เป็นส่วนสำคัญ
อือฮึ ค่ะ
โอเคก็จะมีนาฬิกาไว้ดู
ค่ะไว้ดูเวลาดูว่าเออถ้าเราจะติดต่อหาลูกค้าอย่างนี้เนี่ย
อ่า
ตอนนี้ลูกค้าเขาทำนอนอยู่หรือเปล่านะอะไรอย่างกี่โมงกี่ยามถ้าเราจะติดต่อลูกค้าเนี่ยเราควรจะเขียนเมลไปหาเขากี่โมง
กี่โมงกี่ยามอะไรเงี้ย อ่าเพราะเวลาไม่ตรงกันอืม
หรือ ใช่แล้วลูกค้าถ้าสมมติเขาโทร
เราทำงานเขาหลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอืม
นะคะ ไม่น่าสนุกพี่แอนเอาขอสักนิดได้ไหมคะช่วยแนะนำตัวเองกับแนะนำงานเป็นภาษาอังกฤษ
Hi everyone, my name is Prisana. I've been living here in Japan for almost 12, 13 years, and right now I'm working in financial service information company. And most of my clients.